ผมขอเตือนคุณประยุทธ์นะครับ คุณอย่าทำร้ายพี่น้องประชาชนคนไทยอีกต่อไปเลย คุณปล่อยให้ของเหล่านี้ขึ้นราคาโดยไม่มีความชอบธรรม ตั้งแต่น้ำมันก็ขึ้น ไฟฟ้าก็ขึ้น เนี่ยจากสี่สิบบาทเป็นห้าสิบบาทหมดเลย เห็นไหมครับและชีวิตประชาชนจะอยู่ยังไง และคราวนี้ผมจะไม่ละเว้นสามต่อเราเจอกันแน่ในสภาถ้าคุณไม่แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนผมไม่ไว้หน้าคุณเด็ดขาด ใครก็ตามที่ทำให้หมูแพงนั้นเนี่ย ท่านได้ทำบาปกับคนไทยทั้งประเทศอย่างแสนสาหัส และถ้าดูสิครับเมนูเนี่ยผมไปขอยืมเมนูมาจากร้านเจมาลัยอาหารตามสั่งนะอยากให้สื่อมวลชนซูมดูนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยอย่างข้าวผัดกะเพราหมู เมื่อก่อนสี่สิบบาทวันนี้ต้องห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่เขาบอกว่าจานเล็กลงด้วยนะครับเห็นไหมครับและชีวิตประชาชนจะอยู่ยังไง นะเป็นภาระหมดเลย นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ก็อยากสะท้อนฝากไปถึงคุณประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับว่า วันนี้ประชาชนเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส คุณประยุทธ์ทำอะไรอยู่ ตั้งแต่น้ำมันก็ขึ้น ไฟฟ้าก็ขึ้น และวันที่สิบหกนี้ ไฟฟ้าก็ได้ขึ้นแล้ว ผมขอเตือนคุณประยุทธ์นะครับ คุณอย่าทำร้ายพี่น้องประชาชนคนไทยอีกต่อไปเลย คุณปล่อยให้ของเหล่านี้ขึ้นราคาโดยไม่มีความชอบธรรม อย่างน้ำมันเนี่ยมันควรจะลดอย่างน้อยลิตรละห้าบาทสบายๆเลย นะแม้กระทั่งก๊าซหุงต้มที่ชาวบ้านใช้อยู่ วันนี้ลิตรละประมาณสามสิบบาทยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาท จริงๆนะประเทศเพื่อนบ้านเราขายอยู่แค่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง ผมไม่รู้ว่าคุณประยุทธ์ไปเอาราคานี้มาจากที่ไหน เป็นภาระของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นเลย แล้ววันนี้คนไทยเป็นหนี้เป็นสินกันทั้งบ้านทั้งเมือง นะไหนจะถูกฟ้องไหนจะถูกยึด และคุณไม่ได้แก้หนี้สินอย่างที่คุณประกาศ ผมอยากให้คุณประยุทธ์แน่จริงคุณแก้หนี้ทั้งระบบเลย นะไม่ว่าจะเป็นหนี้ธกสหนี้เงินนอกระบบหนี้ในระบบหนี้ธนาคารนะฮะขอให้แก้ทั้งระบบแก้ยังไงครับหนึ่ง วันนี้ต้องประกาศเลยนะครับว่าหยุดดอกเบี้ยทั้งหมดเลย สองนะครับหนี้ที่เป็นอยู่ให้พักไว้อย่างน้อยสามปี แล้วมาดูว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหมภายในสามปี อันที่สามนะครับเงินต้นลดได้ไหม เพราะปัญหามันมาจากความล้มเหลวของรัฐบาลเขาจึงเป็นหนี้เป็นสิน การบริหารโควิดที่ล้มเหลวก็สร้างหนี้ให้ประชาชนอีกเช่นกัน และวันนี้ประชาชนจะตายกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว มีคุณประยุทธ์และพวกที่ยึดอำนาจกับเจ้าสัวและที่รวยขึ้นรวยขึ้น แล้วก็รอดได้อยู่พวกคุณเท่านั้นเอง วันนี้ผมอยากให้ประชาชนรอด แต่ให้พวกคุณเนี่ยตาย ให้พวกคุณออกไปทำให้ได้ผมอยากจะไล่ วันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินฝากผมมาบอกว่าประยุทธ์ ออกไปได้แล้ว นะพวกเราจะอดตายกันหมดทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว แล้ววันนี้ฝากรัฐบาลนะช่วยแก้ด้วยนะ เพราะเดี๋ยวจะอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ไม่ยอมมติมาตราหนึ่งห้าสอง คุณจะเจอกับสารวุฒิแน่นอน และคราวนี้ผมจะไม่ละเว้นสามต่อเราเจอกันแน่ในสภา ถ้าคุณไม่แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนผมไม่ไว้หน้าคุณเด็ดขาดขอบคุณครับ
ก็ถือว่าได้ไปสัมผัสด้วยตนเอง ก็รู้สึกหดหู่ใจ เจ็บปวดแทนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน ทุกคนต้องแบกภาระหนักมาก ไม่ใช่แต่หมูนะครับ ทั้งไก่ทั้งไข่ สารพัดขึ้นหมดเลย และผมก็สงสารพ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายเหล่านี้ไม่ได้ประโยชน์จากการขึ้นราคาสินค้า แต่พวกนายทุนเจ้าสัวใหญ่ๆที่อยู่เบื้องหลังที่ผูกขาดอยู่เนี่ย นะกอบโกยประโยชน์มหาศาลเลยบนความทุกข์ยากของประชาชน โดยประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยปล่อยให้พวกเจ้าสัวเนี่ยมารังแกคนยากคนจนทั้งแผ่นดิน นี่คือความเจ็บปวด วันนี้ประชาชนเนี่ยจนทั้งแผ่นดิน เป็นหนี้เป็นสินเงินเต็มไปหมด เศรษฐกิจก็พังพินาศ โควิดก็ยังระบาด ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องจัดงบไปซื้ออาวุธ ที่เรียกว่างบพัฒนากำลัง นะของทางกองทัพ รวมๆแล้วเนี่ยร่วมแสนล้านเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้าน ยังมีอาวุธอย่างอื่นอีก แล้วแฝงในงบอื่นๆอีก รวมๆแล้วร่วมแสนล้านนะครับ ทำไมไม่เอางบประมาณเหล่านี้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มาแก้ปัญหา มาพัฒนาเศรษฐกิจ มาปรับหนี้ก็ยังดี มาเติมเงินก็ได้ แต่ไม่ใช่ไปผลาญเพื่อจะพัฒนาแต่กองทัพ ผมไม่รู้ว่าจะไปรบกับใคร และวันนี้ประชาชนจะอดตายกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว ผมอยากให้รัฐบาลชุดนี้ทั้งคุณประยุทธ์และเจ้าสัวเนี่ยอดตาย ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินได้หลุดพ้นจากวิกฤตอันนี้เถอะ แล้วก็ผมขอคัดค้านอย่างเต็มที่ เรื่องการไปเอางบไปพัฒนากองทัพและจัดซื้ออาวุธเป็นแสนกว่าล้าน หรือร่วมแสนล้าน และถ้ายังไม่หยุดนะครับ วันอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในมาตราหนึ่งห้าสองโดยไม่ลงมติ คุณจะเจอกับสรวุฒิ สรัลเกตคนนี้แน่นอน และผมบอกให้เลยนะฮะจะเกี่ยวข้องกับปอไหนนี่ผมไม่ไว้หน้าเลย คราวที่แล้วผมไม่สามารถอภิปรายบางปอได้ แต่คราวนี้ผมไม่มีข้อห้ามแล้ว ผมมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อชาตินะและผมก็จะมีเอกสิทธิ์ในการอภิปรายเต็มที่สามปอได้เจอกับสรวุฒิแน่นอนฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน ผมจะไม่ยอมปล่อยให้สามปอมาทำร้ายประเทศชาติและทำร้ายพี่น้องประชาชนเด็ดขาดครับ